ก็โอเคนะครับ สวัสดีครับนานาทุกคนนะครับ นักกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ที่กำลังติดตามผมอยู่ ทุกท่านนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ ผมจะมารีวิวของตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือนี่ เป็นกบยางนะครับ จากค่าย โคราชานะครับ ขายดีมากนะครับตัวนี้ โคราชานะครับ กบยาง S3 นะครับนี่ S3 นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับกบตัวนี้ประมาณ135 บาทก็ซื้อได้แล้วนะครับ ตามร้านอุปกรณ์ตกปลา ทั่วไปนะครับข้างๆบ้านนะครับ เหยื่อตัวนี้ผมจะบอกว่าผมยังไม่เคย ใช้เลยนะครับจากค่ายโคราชานะครับ ผม ไม่เคยใช้นะครับ แต่ อยากจะลองใช้ดูนะครับเห็นเขารีวิวว่า กัดดีติดง่ายนะครับ นี่ รายละเอียดของเหยื่อตัวนี้นะครับ ขนาดก็อยู่ที่ 3.7 กรัมนะครับนี่เบ็ด BKK นะครับ ตัวเบ็ด 1/0 นะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่7 กรัมนะครับนี่เดี๋ยวตัวนี้ นี่ ด้านหลังเขาเขียนว่า ไม่มีเหยื่อตัวไหนที่ดีที่สุด เหยื่อทุกตัวออกแบบมาให้ใช้งานแตกต่างกัน จงมั่นใจในตัวคุณ และศรัทธาในเหยื่อที่ตัวเองใช้ นี่นะครับ เหยื่อตัวนี้ ผลิตและจำนวนโดย นานัทโคราชานะครับนี่ชื่อ YouTube ของเจ้าของเหยื่อตัวนี้นะครับนี่ สำหรับ ตกปลานะครับ บรรจุ1ชิ้นนะครับ นี่ ชื่อเฟซชื่อ YouTube เบอร์โทร ID Line ก็มีนะครับนี่ โอเคนะครับไม่เสียเวลานะครับ เรามาแกะดูภายในนะครับ สัมผัส body นะครับ ว่าจะเหนียวจะแข็งหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ รอลุ้นดูนะครับ ขั้นตอนแรกต้อง เอาออกคลิปนี้ก่อนนะครับ นี่ เขาหนีบนะครับสองเลย นี่ ไม่ลืมบอกนะครับ ตัวนี้ ใบสปรินนี่ครับสองใบนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ เหยื่อตัวนี้ คนแรกที่เขาทำนะครับนี่ ตัวเหยื่อใบสปรินพอเวลาลงน้ำนะครับ มันจะมี เสียงนะครับ เหมือนเตะเลยครับดังป๊อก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 นะครับ ไม่เคยลองใช้ แต่ว่าผมดูคลิปน้าเขานะครับ เขาลองใช้เขาลองอยู่นะครับ เสียงดังป๊อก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 ใบเคาะกับนี่ เนื้อยางก็ นุ่มดีนะครับ ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ ทรงก็ ค่อนข้างสวยอยู่นะครับ มีหลายสีนะครับ มีสีแดง สีเขียว สีเหลือง สีส้มนะครับ แต่ผมชอบสีขาวนะครับ ผมเลือกสีขาว นี่ ติดง่ายแน่นอนนะครับ แต่ก็ รอลุ้นดูนะครับ ลอง รอติดตามชมดูนะครับ ว่าจะติดง่ายหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ นี่ เขาเขียนโลโก้ด้วยนะครับ H3 นะครับ ของ จากค่าย นานัทโคราชานะครับ ลองใช้ดูนะครับ เผื่อติดใจนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมสำคัญที่สุดนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ กดกระดิ่งทั้งหมดเลยครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของใครนะครับ โอเคนะครับ ฝากด้วย